ขอพาคุณไปพบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเป็นส่วนสำคัญในพิธีมงคลและการเฉลิมฉลอง ผู้ที่นำความสุขจากอาหารให้คนนับหมื่นนับพันได้ทาน โดยมีความท้าทายในการปรุงอาหารให้เสร็จภายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง ที่ต้องได้คุณภาพและความอร่อยเหมือนกันทุกจาน เราขอเรียกเซียนสัปดาห์นี้ว่าเซียนแห่งโต๊ะจีน
เราเน้นคุณภาพว่าจัดไปแล้วเจ้าภาพได้หน้า
เจี่ยบ่วยเฮียงเซียนแห่งเมืองราชบุรี การันตีความเป็นเซียนด้วยระยะทางกว่า 70 ปี รับประกันรสชาติและความสดของอาหารทุกๆจาน และเซียนท่านสุดท้ายที่ขบคมเซียนเดินทางมาพบ คือเซียนโต๊ะจีนแห่งราชบุรี กับความเก๋า 70 ปี การันตีความเป็นเซียนโต๊ะจีนตัวจริง กับเจี่ยบ่วยเฮียงครับ คุณพึ่งครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนของราชบุรีครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านสิงห์ค่ะจังหวัดราชบุรี
ครับ
ตอนนี้เรามาจัดงานบวชกันที่วัดบ้านสิงห์ค่ะ
ครับ ครับงานบวชนี่200กว่าโต๊ะเลยฮะ
ใช่ วันนี้จัดทั้งหมด 250 โต๊ะค่ะ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นถิ่นของเจี่ยบ่วยเฮียงแล้วป่ะครับเพราะว่าราชบุรีก็ถือเป็นแหล่งที่มีโต๊ะจีนอันดับต้นๆแห่งหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ เป็นจังหวัดที่เราเปิดร้านต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุคสมัยของอากงแล้ว ซึ่งยุคนี้ก็ผ่านมา 50 จะ 60 ปีแล้วค่ะ
ครับ นี่เข้าสู่ยุคที่3
ใช่ Generation 3 แล้ว
ครับยุคที่3นี่50กว่าปีนี่ถือว่าเยอะที่สุดในโต๊ะจีนที่ผมไปสัมภาษณ์มาเลยนะครับแต่เจี่ยบ่วยเฮียงเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของราชบุรีจริงไหมครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าลูกค้าจะเรามีลูกค้าทุกวัน ของเราได้รางวัลการประกวดโต๊ะจีน
ครับ
ค่ะ และของเราได้รับการชื่นชมจากลูกค้า
ครับ
ซึ่งเป็นกำลังใจของพวกเราอย่างมากมาตลอด
ครับ
และสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคงเป็นที่หนึ่งของโต๊ะจีนแหละ เพราะว่าเราสามารถอยู่ได้มานานถึงขนาดนี้
ฮะ
50 กว่าปีคงไม่ใช่ธุรกิจอะไรจะทำได้ง่ายๆจำนวนโต๊ะเนี่ยเราไม่ได้หมายโต๊ะราคาแพงเนี่ยจำนวนจะไม่ค่อยเยอะมากเน้นคุณภาพ
ไอ้ที่ว่าจัดมากๆเนี่ยจัดวันหนึ่งประมาณกี่โต๊ะเอาเดือนหนึ่งกี่โต๊ะเดียว
ค่ะ วันหนึ่งเนี่ยจะจัดได้นะคะที่ร้านจะจัดได้ประมาณ 8-9 งาน
8-9 งาน
ใช่เพราะว่าเราจะแบ่งเป็นทีมไป
ครับ
ค่ะจำนวนโต๊ะเนี่ยเราไม่ได้หมายเพราะว่าแต่ละทีมคือ จะเล็กจะใหญ่เราก็นับเป็นหนึ่งทีม
ครับ
ค่ะ
นับเป็นงานมากกว่าไม่ได้ความสำคัญกับโต๊ะ
ใช่เรานับเป็นงาน ใช่เพราะว่าแต่ละทีมเราส่งเวลาเราส่งงานไปเนี่ยแต่ละทีมต้องมีคุณภาพเชฟของเราทุกท่าน
ครับ
จะต้องฟิกสูตร
แต่เห็นเขาบอกว่าโต๊ะจีนเวลาโชว์แสนยานุภาพศักยภาพเนี่ยเขาดูกันที่ว่าใครจัดได้เยอะกว่ากันต้องถามเจี่ยบ่วยเฮียงจัดได้เยอะหรือเปล่า
เจี่ยบ่วยเฮียงสามารถจัดต่องานนะคะ ได้500โต๊ะที่เคยทำนะคะ
500 โต๊ะ ครับ
500โต๊ะต่อหนึ่งงานโดยที่ไม่มีเจ้าอื่นมาแชร์เลยโต๊ะราคาแพงเนี่ยจำนวนจะไม่ค่อยเยอะมากเน้นคุณภาพ
อืม ครับ
แต่ว่า โต๊ะ 4,000 ขึ้นไปเนี่ยก็ช่วงหลังๆมานี้รู้สึกว่าคนไทยค่อนข้างที่จะลงทุนกับการทานเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ก็จะสั่งเยอะเหมือนกันค่ะ
ถนัดลูกค้าแถวแถวไหนอะครับ จัดทั่วประเทศไหม
ถ้า เจี่ยบ่วยเฮียงต้องบอกเลยว่ารับจัดทั่วประเทศเลย
เหนือไปไหมอีสานไปไหมใต้ไปหรือเปล่าประเทศบ้านเมือง
เหนือสุดเราไปเชียงราย
ครับ
ใต้สุดเราไปเบตงมาแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือจัดทั่วประเทศ
ใช่ถูกต้อง
แล้วจัดบ่อยไหม
อย่างเรามีงานประจำที่เชียงรายเนี่ยถือเป็นงานประจำของเราศาลเจ้าแม่หาดใหญ่ก็เป็นงานประจำของเราประจำปี
ครับ
ค่ะก็คือจัดแล้วก็จะเรียกไปจัดซ้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
ของสดเนี่ยเราจะวันต่อวันเท่านั้นอย่างเราไปทำที่งานดอกไม้บานคุณพ่อเดินตลาดขออย่างเดียวให้รสชาติออกมาไม่เพี้ยน
คุณพึ่งเห็นผัดอย่างนี้ได้กลิ่นหอมนี่มันน่าทานนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเน้นความสดใหม่แล้วก็มาทำกันถึงที่เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ทำหนึ่งที่ส่วนหนึ่งแต่วัตถุดิบอะครับอย่างเจี่ยบ่วยเฮียงจัดเดือนเดือนหนึ่งก็หลายโอ้โหหลายโต๊ะมากๆเราสต็อกวัตถุดิบยังไงเราหาวัตถุดิบยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นวัตถุดิบที่หายากนะคะเราก็อาจจะมีการสต็อกอย่างเช่นหูฉลาม
อืม
หรือกระเพาะปลาแห้ง
ครับ
ค่ะก็สต็อกไว้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกของสดเนี่ย
อืม
เราจะวันต่อวันเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
อ้าวอย่างนี้ไม่ดีอะครับเราจะได้หาของเยอะได้ทันท่วงทีมีสต็อกเก็บไว้จะได้บริหารจัดการง่ายๆอะครับ
ไม่ดีค่ะเพราะว่าปัญหาความ สดไม่มี
เออ
ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารที่เป็นซีฟู้ดด้วยแล้วถ้าต้องเป็นอาหารที่เอามาแช่แข็งเนี่ยรสชาติเสีย
ครับ
สูตรเพี้ยน
เออ จัดงานอีสานจัดงานเชียงใหม่จัดงานใต้คุณเพิ่งจะไปซื้อเอาตลาดแถวนั้นเหรอครับ
เราทำค่ะ
จริงเหรอ
เราเดินตลาดกันจริงๆ
ครับ
ค่ะอย่างเราไปทำที่งานดอกไม้บานที่เชียงราย
อืม
คุณพ่อเดินตลาด
ครับ
ค่ะเรายอมไม่เอาไปเรายอมไปซื้อแพง
อืม
ไม่เป็นไร
ครับ
ขออย่างเดียวให้รสชาติออกมาไม่เพี้ยน
คุณเพิ่งครับและนี่ก็คือโต๊ะของเจี่ยบ่วยเฮียง
ใช่ค่ะจานแรกที่จะแนะนำเลยนี่ปิงทะเลเลยค่ะ
ครับ ครับ
ปิงทะเลของเรานี่ก็คือเนื้อจะไม่ด้าน
ครับ
แล้วก็เราใช้กุ้งตัวใหญ่กุ้งทะเลจัมโบ้
ครับใหญ่มากด้วยความอร่อยของจานนี้อยู่ที่
ค่ะ ความอร่อยของจานนี้อยู่ที่สูตรลับ ซึ่งเป็นสูตรของอากงแท้ๆค่ะมาจากจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสูตรที่เราปิดบังนะเป็นความลับนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ อันนี้จานที่หนึ่ง
ค่ะ
จานหนึ่งแนะนำอะไรดีครับ
แนะนำหอยจ้อ
อ๋อหอยจ้อ
หอยจ้อปูหอยจ้อปูนี่ ต้องบอกก่อนว่าปูล้วน
ครับ
อาจจะมีหมู มันหมูผสมนิดหน่อยเพื่อให้มันไม่แข็งจะแตกต่างจากร้านอื่นก็คือมันจะกรอบนอกและนุ่มในมากๆแล้วก็ปูเยอะมาก
ครับ และอะไรบ้างเห็นเวลาไปหลายๆที่เขาต้องมีบอกว่าซุปซับหูฉลามหน่อยซิ
แล้วก็ สังเกตดูค่ะหูฉลามของเราไม่ธรรมดาเราใช้หูใหญ่และหูล้วน
ครับ
โต๊ะราคา 4,000 บาทเราใช้วัตถุดิบขนาดนี้ค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
ครับ
ค่ะเราเน้นคุณภาพเราไม่เอาเปรียบลูกค้า
ครับ
ค่ะ
โต๊ะนี้กี่บาทครับ
4,000 บาทค่ะ
4,000 บาท
ใช
4,000 บาทนี้ได้อะไรบ้างครับ
่ 4,000 บาทนี้ก็มีกับข้าวทั้งหมดนะคะ9อย่าง9ชนิดเป็นเลขสวยของโต๊ะจีนเลยต้องเป็น8หรือ9อย่าง
ครับ เจียป่วยเฮียง จัดตั้งแต่ประมาณกี่บาทถึงกี่บาทครับ
เราจะจัดเริ่มตั้งแต่ราคา 1,300
ครับ
ค่ะจนถึงรายการ 7,000 บาท
7,000 บาท
ใช่เรามีถึงเมนู
และ
7,000
ราคาไหนที่ควรจะสั่งเอาแบบกำลังดีกำลังดีและถูกสั่งมากที่สุดนะครับ
จะเริ่มต้นที่ 1,600 1,800
ครับ
ค่ะซึ่งว่าถ้าเกิดเป็นโต๊ะจำนวนมากหน่อยลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะสั่งในราคา 1,600 ค่ะ
จริงไหมครับที่บอกว่าในวงการโต๊ะจีนทั่วประเทศเนี่ยเจี่ยบ่วยเฮียงเนี่ยเป็นที่ที่ทำโต๊ะราคาแพงและคนสั่งมากที่สุด
ทางร้านเราไม่ได้มีการวิจัยกันนะคะแต่ว่าก็ได้ยินมาอย่างนั้น
ครับ อ๋อ
ว่าโต๊ะจีนของเราเนี่ยก็ราคาสูงแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะประทับใจแล้วก็ชมว่า
อืม
ก็มีกำไรด้วยเหรอ
อ๋อ
ก็อย่างที่เห็นคือเราค่อนข้างที่จะคัดสรรเรื่องวัตถุดิบ
คุณผู้ชมครับ การทำอาหารให้รสชาติกลมกล่อมและอร่อยลงตัวให้ได้สักจาน ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากแล้ว แล้วถ้าต้องปรุงอาหารนับพันจานให้รสชาติอร่อย และได้มาตรฐานเท่ากันหมดทุกจาน คงเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า แต่เรื่องที่ว่ายากนี้เซียนโต๊ะจีนทั้ง3ท่าน เขาก็มีวิธีจัดการแบบเฉพาะตัวครับ
คุณพึ่งครับจัดงานเยอะขนาดนี้งั้นปริมาณอาหารที่สั่งนี่มากขนาดไหนครับในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนเนี่ยครับ
เรียกบิลมาทีก็รายละ 200,000 300,000 แต่ละอย่างกุ้งอย่างนี้แม่ค้ากุ้งมาอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ค่ะก็
กุ้งนี่เป็นตันเลยไหม
ใช่ตันหนึ่งนี่เยอะนะ
ครับ
เดือนหนึ่งสัก2 ตันได้
ครับ
ค่ะ
อ๋อ นี่ขอเป็นความรู้หน่อยครับวิธีในการทำอาหารเนี่ยให้รสชาติเนี่ยอร่อยเหมือนกันทุกจานเนี่ยทางเจี่ยบ่วยเฮียงมีวิธีการยังไงฮะ
ก็คือเราจะ fix สูตรนะคะให้กับ พนักงานของเราให้กับเชฟเราทุกท่านก็คือเน้นว่า จำนวนโต๊ะเท่านี้ใส่อะไรยังไงเท่าไหน
ครับ
ค่ะเป็นสูตรที่ fix ตายตัวเลยไม่ว่าใคร ทำก็ได้รสชาติใกล้เคียงกัน
ครับ คุณพึ่งขอเดินมาดูเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้บุกถึงครัวเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ทะเลลวกค่ะเป็นออเดิร์ฟจานแรกของงานวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความอร่อยจานนี้อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดเหมือนกัน
อ๋อ ฮะเหมือนที่คุณพึ่งบอกไว้ว่าที่นี่ให้ความสำคัญมากในการ
ค่ะ ใช
ทำ
่
หน้างานเกือบจะ 100%
ใช่ถูกต้องค่ะต้องการความสดสะอาดแล้วก็ความใหม่
ครับ
ความร้อน
อ๋อ
โต๊ะจีนอาหารจีนเลยต้องร้อน
ไม่เสี่ยงเหรอเรามาทำเกิดทำไม่ทันทำไงทำทีนึงเป็นร้อยเป็นพันจานเนี่ยครับ
เราวางแผนงานกันค่ะเราต้องวางแผนงานก่อนไม่ใช่ว่าถึงเวลาก็โอเคไปทำ
ครับ
ก่อนที่เราจะมา ถึงหน้างานได้เนี่ยเราต้องวางแผนแล้ว
ครับ
ค่ะว่าอะไรยังไงใครดูแลส่วนไหน
ครับ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ยืนยันมาแล้วว่า พวกเขาคือเซียนโต๊ะจีนแถวหน้าของเมืองไทย เซียนผู้เติมเต็มให้ทุกงานเลี้ยงของคนทั่วประเทศสมบูรณ์แบบ ด้วยความสุขจากอาหารที่บรรจงทำออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆเมนูและทุกๆงาน รวมถึงการบริการที่แต่ละเซียนใส่ใจทำอย่างเต็มความสามารถ จนทำให้วันนี้พวกเขาทั้งสามสามารถครองใจลูกค้าได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสามารถยืนหยัดเป็นเซียนโต๊ะจีนที่ถูกเรียกใช้บริการมากที่สุด ของเมืองไทย